สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel รถถังจิตรเมืองนนท์วิเคราะห์ไฟต์หยุดโลกแฮ็กเกอร์ตี vs ซุปเปอร์เล็ก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ รถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ออกโรงวิเคราะห์ไฟต์หยุดโลกระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตีแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ที่จะป้องกันบัลลังก์มวยไทยกับผู้ท้าชิงชาวไทยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ในฐานะคู่เอกของศึก ONE หนึ่งหกแปด จัดขึ้นที่เมืองเดนเวอร์ รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยจะถ่ายทอดสดในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย โดยรถถังจิตรเมืองนนท์ในฐานะที่เคยปะทะกันมาทั้งคู่แล้ว มองว่าแต่ละคนมีดีในแบบของตัวเอง และยืนยันว่าไฟต์นี้มีโอกาสจบแบบไม่ครบยกสูงมาก ในมุมมองของผมจากที่เคยสู้กับทั้งคู่มา ทั้งสองคนต่างเป็นนักมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งที่เก่งที่สุดในโลกเหมือนกัน แฮกเกอร์ตีดูดีกว่าในเรื่องการออกหมัดที่คมและหนัก ส่วนซุปเปอร์เล็กแน่นอนว่ามีดีกว่าที่ลูกเตะทรงพลัง และเรื่องป้องกันตัวที่ทำได้ดีมาก ผมไม่เคยเห็นเขาโดนน็อกหรือโดนนับสักครั้งเลยครับ ผมคิดว่าไฟต์นี้มีโอกาสสูงที่จะจบแบบไม่ครบยก แต่คงยากจะคาดการณ์ว่าจะจบยกไหน ผมมองว่ายกแรกทั้งสองจะดูเชิงกันไปก่อน ยกสองทั้งคู่จะเริ่มแลกอาวุธกันหนักขึ้น และเกมการชกอาจจะจบลงในยกที่สามหรือสี่ ผมไม่รู้ว่าใครจะชนะ แต่ที่แน่ๆผมขอเชียร์ซุปเปอร์เล็กครับ ในศึก ONE หนึ่งหกแปด นอกจากคู่เอกหยุดโลกระหว่างโจนาธานกับซุปเปอร์เล็ก ยังมีนักกีฬาระดับซุปเปอร์สตาร์มาระเบิดความมันให้แฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกได้รับชม และยังมีอีกหนึ่งนักชกไทยอย่างเสกสรรอขวัญเมือง จอมบู๊หัวใจใหญ่วัย สามสิบห้า ปี จะดวลกับเรียมแฮร์ริสัน จอมบู๊เดือดวัย สามสิบแปด ปี จากสหราชอาณาจักร ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายนนี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ